สายทานแรงศรัทธาคือคุณค่ากำลังใจ ผลงานยอดเยี่ยมใสซึ่งอยู่ในใจผู้คนน้อมนำคารวะอีกคุณพระชมรน ขอพวกเราทุกๆคน สาธุชนตบมือดังๆ ให้กับคณะทางบ้านวัดศิลาอาสน์บ้านแสนสุขภูกระดึง
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกองค์ค่ะ พร้อมทั้งท่านอุบาสกอุบาสิกา ท่านคณะกรรมการ ท่านผู้รับชมรับฟังอยู่ทั้งนอก หรือทางในก็แล้วแต่ทุกคนค่ะ พวกดิฉัน คณะสรภัญญะกลุ่มแม่บ้าน บ้านแสนสุข นาน้อย สังกัดวัดแท่นศิลาอาสน์ มื้อนี้สิมาร้องสรภัญญะจำนวนสองกลอน กลอนที่หนึ่ง กลอนประวัติพระเวสสันดรชาดกตอนนางมัทรีตามหาลูก กลอนที่สอง กลอนลา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาแลาดอกไม้หอม ขอนอบน้อมสัพพัญญู แปดคุณน้อมถวายไฟในครององค์พระธรรม องค์ล้ำคือพระสงฆ์ ปรองขันไหว้น้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหมประนมไหว้ชุลีกร ดอกซ้อนฉันถือมา ดวงมาลากาลเกต วิเศษกระดังงา อินทาวาและดาวเรือง ฉันเรียงไว้เป็นแถว บูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับ นิมนต์รับของข้าเถิด บัดนี้จะได้กล่าว พวกดิฉันจะเล่าประวัติเก่าที่มี ท่านทั้งหลายโปรดจงฟังให้ดี จะกล่าวตอนนางมัทรีเข้าป่าหาเผือกมัน ในวันนั้นมัทรีเศร้าใจ นางหาผ ลไม้มันหายากเต็มที ไปที่ใดมันก็ไม่ค่อยมี นกหนูกินแล้วนี่ ไม่มีมากเหมือนทุกวัน สุริยันก็ลับเลี่ยม นางมัทรีก็เตรียมกลับอาสมไม่รอรี ตกกระจายจนแทบสิ้นชีวี ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะมีเสือใหญ่ขวางทาง นางเลยวางหาบลงจากป่า วอนถึงเทพเทวา ทั้งเจ้าป่าเจ้าไพร จนค่ำแลงเสือจึงหนี พอมาถึงไม่เห็นลูกเหมือนเคย ก็ร้องเรียกลูกรักเอ๋ย มารับแม่เถอะคนดี โอ้กัณหาพร้อมทั้งชาลี เรียกเท่าไรก็ไม่มี จักไปลี้อยู่ไส องค์พระเวสเลยหาความใส เจ้าไปหลงชมชายพระยาธรอยู่ในป่า พอได้ฟังเจ็บปวดในอุรา นั่งน้ำตานองหน้า ไม่เคยคิดว่าจะต่ำทราม ออกติดตามหาลูกน้อยตอน จักไปไสเด้นอ แม่เอิ้นหาก็มิดมี กลับมาถามองค์พระเวสอีกที โปรดจงได้ปราณี สงสารมัทรีเถิดเอ๋ย ลูกอยู่ไหน ท่านไม่ตอบเลยเอาแต่นั่งเฉยๆไม่ยอมพูดยอมจา นางมัทรีน้ำตานองหน้า โอ้นอ อานิจจา ลูกอย่ามาจากไป โอ้นอ ลูกแม่เอ๋ย ลูกทั้งสองนี้นะ อดพ่อจะ บอกน้อง แน่ ทุกเมื่อมา ฮับแม่ มือนี้สางเม็ดจอย สองน้อยไปอยู่เสย แม่ไปหา หมากไม้ มา ให้อ่อนบุตร หูบ่นอ แม่กำลังตามหา หรือว่าจม ลงน้ำอกมัดสี มันแสนช้ำ ถามเขาองบ่ฮู้ เรื่อง ลูกแม่เอ๋ย มากินหมากสมเกียงบักเฟือง พร้อมกันเวอเวิน เจ้าสร้างนั้นมาแทบมากินมันน้ำแม่ จากสิเลลำนา จะเว้าต่อผู้ใด มาดสีนางมีแต่ให้ นางเสียใจ จนล้ม เท้า สาวมาหาลูกน้อย สลบลมว่าเท้า ลง ว่าเท้า ลง นอ องค์พระเวทมองเห็นนางมาดสี โอ้หนอเจ้าคนดีไม่น่ามาจากพี่ไป อยู่ในดงแล้วก็พงไพร พี่จะอยู่ได้อย่างไร คืนมาก่อนแม่มัดสี ลูก เปรียบดวงใจพี่ ส่วนว่าลูกชาลี พี่รักดังดวงตา ให้ทานไว้โพธิญาณภายหน้า ขอให้เจ้าคืนมา บำเพ็ญทานเถิ ดเอ่ย พวกดิฉันคณะสารพัน เจือยจำนันมาถึงการอำลา กลับสู่เคหา เมื่อเวลาอันสมควร ขอบพระคุณในไมตรีที่เชิญชวน ถึงสำนวนไม่สละสลวยอภัย ให้ด้วยหากศรัทธาไม่สำราญ ซาบซึ้งช้ำใจทุกคณะ สารพัน สมัครสมานร่วมสืบสานประเพณี ตามฮีต 12 ครอง 14 แต่โบราณ กราบขอบพระคุณบูรพคณาจารย์ ท่านได้สร้างสรรค์อำนวยการในงานนี้ ฟื้นฟู ศักดิ์ศรี ประเพณีสารพัน ขอกราบลาท่านคณะ กรรมการ พิจารณาญาณเปี่ยมด้วยคุณธรรมไม่มี เหลื่อมล้ำเพื่อพวกพ้องน้องพี่ อัญชลีพระมหาธาตุเจดีย์ กราบพระประธานที่ล้ำค่า คู่เมืองพุทธสถาน รุ่งเรืองให้ชั่วกาลนานไกล โอกาสมีคงได้พบกันใหม่ ผู้อยู่มีชัยท่านผู้ไปให้มีโชคสัพพภัยสัพพโรคอย่าเบียดเบียนกายา จงได้รับพ รทั้งสี่จตุรา อายุ วรรณะ ทั้งสุขะพละ และสุขทางกายใจแท้ มีทั่วกันทุกท่านเทอญ สุขทางกายใจแท้ มีทั่วกันทุกท่านเทอญ
สวดดังๆ โอ้ย ก็เพิ่งฮู้จักนี่แหละ เป็นหยังฝนคือตกเนาะ ฝนตกแล้วยังบ่แล้วเด้ เพิ่นยังมาเรียกร้องน้ำตุงน้ำตาคนละคนโหงหน่วยแล้วเด้ น่ะ สะอึกสะอื้นได้จังหวะ น่ะ แต่งชุดสวยถูกต้องตามลักษณะ การขยับเท้าขยับขานั่งเป็นระเบียบนี่ก็ถือว่าการฝึกมาอย่างดี ซ้อมมาอย่างยิ่ง เราที่คณะอื่นที่ดูอยู่เนาะ ก็เบิ่งเป็นแนวทางแบบอย่างนะ เป็นกำลังแรงใจ บางครั้งบางคราว เฮาฝึกใหม่ก็ต้องมาเบิ่งผู้เพิ่นเป็นก่อนเฮาเด้เนาะ นี่เห็นเนาะ พร้อมเพรียงกัน ตบมืออีกสักครั้งให้กับบ้านแสนสุขภูกระดึง โอ้ย อ่อนซ้อนนะ อ่อนซ้อนหลายนะ แสนสุขลงแล้วนะ รับเกียรติบัตรจากคณะกรรมการ ค่ารถกลับบ้าน คันบ่กลับก็นอนอยู่ศรีอนุวงศ์ก็ได้ <laughs> แสนสุขลงแล้วก็อย่าลืมเด้อ บ้านศรีสงคราม ตำบลนะ ขึ้นต่อเลยนะ บ้านศรีสงครามเฮานี่แหละ ผาน้อยนะ แล้วก็สลับสับเปลี่ยน เหลืออีกหกคณะโยมก็จะหมดแล้วล่ะ ใจเย็นๆ เนาะนะ ลงคณะนี้คณะนั้นขึ้นต่อ เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณี บ่ต้องเก้อ บ่ต้องเขิน บ่ต้องอาย บ่ต้อง เฮากล้าครั้งนี้ ต่อไปก็กล้าต่อไป